อาร์ตชนะการชิงชัชวาลนะครับเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็ ซี อี โอ ของบริษัท โรโบลิงโก้ นะครับผู้พัฒนาแพลตฟอร์มระบบ ZWIZ เอ ไอ ครับ บริษัทเราเนี่ยเคยได้รับทุนจาก TED Fund ในโครงการที่ชื่อว่า ZWIZ Chatbot ระบบตอบกลับอัตโนมัติผ่านแชทบนช่องทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับในตอนนั้นก็เราเพิ่งเริ่มทำระบบนี้ขึ้นมา ต้องการจะทำให้เหมือนกลุ่มคนที่เป็นคนขายของออนไลน์ อย่างเช่นขายบน Facebook หรือขายบน ไลน์ เขามีตัวช่วยในการขายแล้วก็ตัวช่วยในการตอบคอนเซ็ปต์ก็คือเราเอาหุ่นยนต์ที่เรียกว่าแชทบอทตัวนี้ครับไปติดตั้งบน Facebook กับ ไลน์ เขาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องมานั่งมานั่งคอยมอนิเตอร์ตอบเขาก็จะมีตัวช่วยตอบ เรามองว่าตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ที่จะไปช่วย สาม อย่าง คือช่วยแชทช่วยขาย แล้วก็ช่วยสรุปข้อมูลนะครับช่วยแชทคืออะไรช่วยแชทก็คือว่าเวลาที่สมมุติว่าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของบน Facebook นะครับแล้วเราต้องการตัวช่วยในการตอบเพราะว่าคนทักเข้ามาทีเดียว สิบ คน ยี่สิบ คน หรือว่าทักเข้ามาตอนกลางคืนแล้วไม่มีคนตอบเนี่ยตัวนี้จะเป็นหุ่นยนต์ที่ไปช่วยตอบอัตโนมัติ ซึ่งแม่ค้าก็สามารถสอนมันได้ให้มันเรียนรู้คำถามคำตอบเพิ่ม อย่างที่สองคือช่วยขาย อย่างเช่นเวลาคนที่จะบอกว่าพิมพ์เข้ามาในแชทบอกว่าจะขอซื้อสินค้าตัวนี้หน่อยครับหรือจะพิมพ์เป็นรหัสโค้ดสินค้าอะไรเนี่ยบอทก็ช่วยส่งรูปสินค้าพร้อมกับราคาและให้กดสั่งซื้อได้เลย ก็คือไม่ต้องรอแม่ค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยประหยัดแรงแม่ค้าแล้วก็ฝั่งแม่ค้าคนที่เป็นคนขายถ้าร้านเริ่มขยายเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องจ้างคน เพราะว่าเขามีตัวนี้ช่วยตอบแล้ว อย่างที่ สาม คือช่วยสรุปข้อมูล เวลามีการขายแต่ละวันผ่านแชทเนี่ยบางทีเราไม่เคยเก็บข้อมูลมาใช้ทำการตลาดเลยว่าเออคนซื้อคือใคร คนเข้ามาแชทบน Facebook หรือ ไลน์ มากกว่ากัน แล้วก็คนมาซื้อเสร็จปุ๊บซื้อสินค้า A แล้วไปซื้ออะไรต่ออันนี้ครับเป็นข้อมูลที่เราสามารถมาทำการตลาดได้ตัวระบบเราเนี่ยเป็นเหมือนตัวช่วยแม่ค้าออนไลน์แล้วก็ผู้ประกอบการออนไลน์ครับปีแรกๆก็เป็นเน้นขายออนไลน์ผ่านแชทแล้วก็ช่วง สองสาม ปีมาเนี้ยที่เริ่มดังมาก็คือเรื่องไลฟ์สดนะครับคือไลฟ์ผ่าน Facebook Instagram มีไลฟ์ผ่าน TikTok ด้วยตอนนี้ เวลาเขาไลฟ์เนี่ยเขาก็จะให้ลูกค้ามาพิมพ์คอมเมนต์อย่างเช่นพิมพ์ ซี เอฟ ของหรือว่าพิมพ์รหัสอะไรเงี้ยนะครับคนที่เป็นแม่ค้าเขาคงมานั่งไล่ดูไม่หมดหรอกเพราะบางที F กันเป็นพันคอมเมนต์เลยคราวนี้ก็ต้องเอาตัวบอทเนี่ยมาช่วยบอทก็มาช่วยอ่านแล้วมันเป็นการที่ช่วยอะไรที่เป็นซ้ำๆอัตโนมัติ ซึ่งการไลฟ์สดเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าคน F ของคนก็พิมพ์มารัวๆแล้วความสามารถคนเราไม่สามารถจะอ่านได้ใครมาก่อนใครมาหลัง แล้วบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่มีระบบช่วยเนี่ยก็ลูกค้าก็จะโวยแล้วเออเรา F ก่อนทำไมเราไม่ได้ของทำไมคนนี้พิมพ์ก่อนไม่ได้ของก็เอาตัวระบบเนี่ยมาช่วย ก็คือระบบดูดดูดคอมเมนต์เข้าไปคุย มีผู้พัฒนาหลายเจ้านะครับเราเป็นหนึ่งใน partner ของ Facebook หลังจากที่เราพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ย Facebook ก็หา partner แล้วก็เราก็ไป partner เชื่อมต่อกับ Facebook โดยตรงทำให้เหมือนตัว Facebook เองเนี่ยก็มีความสามารถมากขึ้นในการ ซี เอฟ แล้วก็เราก็มาช่วยในส่วนนี้เพื่อหาลูกค้าในไทยเนี่ยมากขึ้น ผมเรียนจบด้านคอมนิดนึงก็คือตอนแรกเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วก็เขียนโปรแกรมแล้วก็เรียนด้าน เอ ไอ เหมือนประมาณทำตัวตอบอัตโนมัติตัวหุ่นยนต์อะไรเงี้ยแล้วก็มองว่าเออมันจะมาช่วยในวงกว้างได้ยังไง ตอนนั้นก็เป็นจังหวะพอดีปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Facebook กับ ไลน์ เป็นช่วงที่เริ่มมีคนมาขายผ่าน Facebook กับ ไลน์ เยอะ แล้วก็ Facebook กับ ไลน์ ก็เปิดบริการให้นักพัฒนาไปเชื่อม เราก็เลยทดลองดู pain ตอนนั้นที่เราเจอก็คือคนรอบตัวเราเนี่ยเริ่มขายออนไลน์ค่อนข้างเยอะ หลังๆเขาไม่เริ่มที่จะสร้างเว็บแล้วนะ ไม่เริ่มที่จะไปที่อื่นแล้วเขาเริ่มบอกว่าเปิดเพจ Facebook เปิด ไลน์ เพื่อจะขายออนไลน์เลย เราก็เห็นแล้วตรงนี้มันเป็นเทรนด์ที่กำลังมา แล้วก็ระบบนี้มันน่าจะเข้าไปช่วยได้พอดีกันพอดีเลย เริ่มต้นเลยก็เลยไปสัมภาษณ์เพื่อนที่ขายของร้านประมาณ สามสี่ คน ก็เจออันเดียวกันว่าเออร้านค้าที่เริ่มต้นเนี่ยบางทีทำกันเองในครอบครัวก็จริงๆแล้วไม่ได้มีเวลามาตอบแชทหรอกอยากจะขายแล้วให้มีคนจัดการบางทีก็จ้างแอดมินแต่ว่าเอออยากได้ตัวอะไรสักอย่างที่มันมาช่วยในตรงนี้ เราก็เลยไปเริ่มต้นกับเพื่อน สามสี่ คนเนี่ยแล้วก็มาลองทำตัวนี้กันให้ระบบมันช่วยตอบอัตโนมัติ แล้วพอมันเริ่มช่วยได้เราก็เริ่มขยายเป็นวงกว้างพอเห็นร้านของเพื่อนมันเริ่มใช้ได้ ก็ขยายไปขายคนอื่นต่อเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นมา จุดเด่นเลยนะครับ ZWIZ พยายามจะเป็นครบวงจรในเรื่องของระบบตอบแชท นอกจาก ZWIZ จะมีการแชทบอทที่ช่วยตอบตามภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ZWIZ มีระบบที่มันเป็นแชทครบวงจร ยกตัวอย่างเช่น บางคนเขาบอกว่ายังไม่เชื่อว่าบอทมันจะฉลาดจริงๆ เราก็มีระบบอื่นอย่างเช่นระบบช่วยจัดการแชทอย่างเช่นรวมแชทมาที่เดียวกัน แล้วก็ให้แอดมินมาตอบ หรือระบบช่วยเก็บข้อมูลแชทยังไม่ต้องการตอบยังไม่ต้องการขาย แต่ว่าอยากให้มันเก็บข้อมูลแชทเอาไว้เพื่อเอามาวิเคราะห์อ่ะเราก็มีระบบนี้ หรือบางคนบอกว่าอยากจะได้เป็นร้านค้าในแชทก็คือแอดมินตอบเหมือนเดิม ไม่ต้องมีระบบบอทแต่ว่าอยากได้เป็นเหมือนเวลาลูกค้าพิมพ์สินค้า แล้วให้มันเป็น pop-up รูปสินค้ามาโชว์ได้เนี่ยเอาแค่ตรงนี้เราเราก็มีทำให้ เราพยายามจะทำให้เป็น one stop service คือถ้าแม่ค้าพ่อค้ามีปัญหาเรื่องการแชทหรือมีปัญหาเรื่องการขายของผ่านแชทเนี่ยมาที่เราเดี๋ยวเราหา solution ให้ แล้วก็มีทีม support จนจบเลย กลุ่มแรกเลยนะครับที่ใช้กันอยู่ทั่วไปเยอะก็คือกลุ่มขายของประเภทเสื้อผ้า ผมเรียกว่าแฟชั่นละกันจริงๆมีหมดเสื้อผ้าเสื้อกางเกงรองเท้าเนี่ยเรียกว่าแฟชั่นหมด กลุ่มที่ สอง เรียกว่า cosmetic ลิปสติกครีมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เพิ่มความสวยความงาม อีกกลุ่มหนึ่งก็เรียกว่า gadget gadget คือพวกขายหูฟัง บางทีนำเข้าจากจีนก็มีเคสมือถืออะไรพวกนี้ส่วนกลุ่มที่สี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่เรากำลังเริ่มบุกตลาด คือกลุ่มที่เขาเคยอยู่ออฟไลน์แล้วเขาจะมาออนไลน์ยกตัวอย่างเช่นคลินิกร้านอาหารร้านอาหารนี้ชัดเจนอยู่ออฟไลน์แต่ว่าอยากจะขาย Delivery แล้วก็มาเปิดเพจ Facebook เขาก็มาปรึกษาเราว่าเออเขาจะทำยังไงเราก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ลองใช้แชทบอทช่วยตอบตรงนี้ไป ผลตอบรับเรื่องเรื่องของออฟไลน์นี่คือดี แล้วก็เราเจออะไรที่ไม่คาดคิดยกตัวอย่างเช่น ปีที่แล้วก็มีมูลนิธิกับวัดมาเปิดเพจ แล้วก็ได้รับแชทเยอะเขาก็มาหาเราบอกมีปัญหาเนี่ยคือก็ไม่คาดคิดก็ไม่ใช่กลุ่มเราแต่ว่าเออก็เป็นกลุ่มใหม่เพราะว่าเป็นช่วงช่วงโควิดก็มีธุรกิจเกิดใหม่ ไม่เคยอยู่ออนไลน์มาออนไลน์กันเยอะ อย่างมูลนิธิอย่างวัดเขาก็มีแหละอาจจะเป็นเรื่องบริจาค อาจจะเป็นเรื่องการให้ข้อมูลของวัดเองหรืออาจจะเป็นเรื่องบางอย่างที่เกี่ยวกับศาสนาอะไรเงี้ยเขาก็มีข้อมูลตรงนี้ให้ ก็กลายเป็นว่าเป็นตัวช่วยตอบในตรงนี้ไปด้วย ปีแรกเราเราทำ business model เราค่อนข้างไม่ค่อยมีลูกค้าแบบลูกค้าไม่น้อยเราก็เลยต้องปรับ ตอนแรกเรามองว่าแชทบอทตัวนี้มันคือ เอ ไอ มันคือเจ๋งเลย ตอนแรกขายแพงมาก แล้วก็ มองว่าเออ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กเริ่มต้นอะไรเงี้ยไม่มีแรงจะซื้อแล้วก็ไม่กล้าด้วย เราเลยเริ่มเป็นโมเดลแบบว่าเริ่มใช้ฟรี ผมมาเริ่มโมเดลใช้ฟรีประมาณปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็เริ่มมีลูกค้าเพิ่มขึ้น ฟรีก็คือไม่ได้ฟรีตลอด แต่เรียกว่า freemium freemium ก็คือว่าฟรีในการสอนบอทสิบคำถามอะไรยกตัวอย่างบอทตอบได้ สิบคำถาม แต่ถ้าอยากให้บอทฉลาดกว่านั้นคุณจ่ายเพิ่ม หรือว่าลงสินค้าได้ สิบ ชิ้น ถ้าอยากให้บอทมันรู้สินค้ามากกว่า สิบ ชิ้น คุณไปซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย หลังจากทำฟรีตัวเนี้ยแค่เปิดเดือนแรกคนใช้ฟรีก็ประมาณหลักร้อยกว่ารายร้อยกว่าธุรกิจเข้ามาแล้ว ก็ทำให้เกิดเหมือนเสียงตอบรับว่าเราได้feedback เราได้คนใช้ตัวนี้ โมเดลก็คือว่ามีทีมที่คอยสอนคนที่ใช้ฟรีตัวเนี้ยแล้วก็ทำให้เขาสำเร็จเดี๋ยวเขาก็จะมาซื้อแพ็กเกจที่มันสูงขึ้นเอง ซึ่ง freemium ก็คือว่าเรามีแพ็กเกจฟรีเลย แล้วก็มีแพ็กเกจขึ้นมาหน่อยเรียกว่า ห้าร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ขึ้นไปอีกก็เป็นพันบาทต่อเดือน แล้วก็อาจจะเป็นหมื่นบาทต่อปี สามหมื่น ต่อปีเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งโมเดลตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นโมเดลเรียกว่า subscription ก็คือโมเดลการจ่ายเหมือนเช่าใช้ซอฟต์แวร์รายเดือนรายปีตรงนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าลูกค้า เอส เอ็ม อี เริ่มสนใจขึ้นเยอะ แล้วก็เขามีแรงจ่ายด้วย เพราะว่าเริ่มต้นก็จ่ายแค่ ห้าร้อย บาทต่อเดือนก่อน ถ้าใครธุรกิจใหญ่ก็เริ่มมาจ่ายหลักพันหลักหมื่นเพิ่มขึ้นไป ปรับไปตามขนาดของตัวไซส์การตอบคำถาม ขนาดการความฉลาดของบอทอะไรเงี้ยครับ ก็จริงๆ เรามองขยายต่างประเทศ ปีที่เราขยายแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เติบโตเยอะขนาดนั้น ZWIZ มีไปที่ลาว จริง ๆ ลูกค้ามาเอง คือบางทีเราโปรโมทบน Facebook บนออนไลน์ไปแล้วออนไลน์โลกออนไลน์มันไม่ได้มีเขตไม่ได้มีพรมแดนอะไรก็โปรโมทคนไทยก็มีคนไทยอยู่ติดลาวมาใช้ แล้วเขาก็ไปเผยแพร่คนลาว กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราก็จะบุกตลาดลาวเองเลย แล้วก็ปีที่แล้วก็จะมีร่วมกับ Facebook Partner กันก็จะมีมาเลเซีย ซึ่งก็เป็นจุดที่เพิ่งเริ่มอาจจะยังไม่ได้สำเร็จมากแต่ว่าเออก็เป็นจุดที่ว่าเออเราเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะในไทยประเทศในแถบเอเชียเนี่ยมีเรื่องของการแชทเยอะแล้วก็มีปัญหาตรงนี้เยอะเราก็เอาตัวนี้ไปช่วย ซึ่งคาดว่าเออเราจะบุกในเอเชียก่อนเพราะว่าถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยฝั่งยุโรปเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการขายผ่านแชทเขาก็ซื้อผ่านตัวเว็บผ่านอะไรไป แต่ฝั่งเอเชียเริ่มที่ไทยเริ่มที่ประเภทตรงนี้ต้องแชทก่อนซื้อแล้วคนไหนจะขายของต้องเตรียมคนตอบแชทไว้เลย ก็เลยต้องมีตัวนี้ ตอนนี้ธุรกิจก็เริ่มขยายมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ต้องการขยายขึ้นไปอีก ที่เรามองหาก็มีหลายอย่าง ก็คงเป็นเงินทุนที่ตรงนี้ก็ก็มองหานักลงทุนเพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของทีมงาน ทีมงานตอนนี้บริษัทมีประมาณ ยี่สิบสอง คน ปีนี้ก็ต้องการขยายไปประมาณ สามสิบ กว่าคน ก็ทีมงานก็ก็รับเพิ่มอีก ซึ่งเราก็มองหาผู้ที่จะมาช่วยพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้มันดีขึ้น แล้วก็สามารถไปทัดเทียมกับต่างประเทศได้ อย่างเช่นประเทศที่บอกลาวมาเลเซียอย่างเงี้ยที่เราจะไปบุกตลาดต่อ ก็อยากจะฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการตอบแชทหรือว่าต้องการจะลองมา go ออนไลน์ผ่านช่องทางโซเชียลอย่างเช่น Facebook หรือ ไลน์ เนี่ยเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับก็สามารถมาติดต่อเราได้นะครับก็ขอฝากช่องทางเอาไว้นะครับก็ช่องทางเว็บไซต์ Facebook หรือ ไลน์ นะครับ ซี วิส ดอท เอ ไอ ครับ